สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แข่งในเวลาตี 35 นาที ไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลก่อน ตอนนี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงเลย คว้าชัยมา 5 นัดติดต่อกัน และก็ไม่แพ้มา 6 เกมแล้วครับ ความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติม ขาดก็แค่โทมิยาสุแบ็คขวาแหละที่ยังเจ็บน่องอยู่ ก็น่าจะเป็นเซดริก ซัวเรสครับที่ลงสนาม ส่วนเอมิลสมิธโลที่หายป่วยแล้วก็ฟิตกลับมาเนี่ยเป็นสำรองได้แล้วในเกมที่แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นลงสนามได้เหมือนกันครับ คนอื่นๆก็พร้อมทั้งหมดอย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมเดล เบนไวท์ กาเบรียลมากาเยส คู่นี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยตอนนี้ โทมัส ปาเต กานิตซาก้า บูกาโยซาก้ากับโอเดกาดเนี่ยโอ้โหเล่นด้วยกันได้ดีเหลือเกินครับ รวมถึงกาเบรียลมาติเนลลี่ด้วย แล้วก็ตัวเก่าอย่างลากาเซตทุกคนพร้อมลงสนามทั้งหมด ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับ ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันเลย คว้าชัยในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 8 เกมติดต่อกันครับ เกมนี้เนี่ยต้องลุ้นเช็คฟิตของบังโมซะหน่อยนะครับ เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาจากเกมล่าสุด แม้ว่าอาการจะไม่รุนแรงก็ตามครับ ต้องรอดูว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า แต่คนอื่นๆก็ยังพร้อมลงสนามเหมือนเดิมครับ ในแผงแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นโชต้า ดีอาร์ส มาเน่ รวมไปถึงเฟมิโนที่มีชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองแล้วด้วย ก็ตัวเลือกยังเยอะอยู่แม้จะไม่มีบังโมก็ตามครับ กองกลางเนี่ยก็พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ รวมไปถึงแผงหลังด้วยก็เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ อาโน มาติฟ ฟันได โรเบอร์สัน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ติเอโก คันตาล่า พวกนี้พร้อมหมดเลย ก็วันนี้ครับลิเวอร์พูลต้องบุกมาชนะอาร์เซนอล ผมก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในฟอร์มดีทั้งคู่แต่ลิเวอร์พูลแอบดีกว่าครับ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพื่อจะไปไล่จี้แมนซิตี้เหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น วันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลชนะได้ครับ วันนี้ชอบลิเวอร์พูล ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ